วันนี้เรามาผจญภัยใน map เก้าสิบเก้า คืนในคุกนั่นเอง จะเป็นยังไงก็ก่อนจะไปรับชมกดไลค์และลุยกันเลย ใช่แล้วล่ะเด็กน้อย ฉันก็อยู่ตรงไหล่แกนะ เดี๋ยวเราจะลุยไปด้วยกันนะ เด็กๆครับมาถึงแล้วก็อยู่ในกระท่อมเป็นบ้านนะเนี่ย น่ากลัวจริงๆเลย โอ้โห มีกำแพงกั้นเราซะด้วยไง มีตำแหน่งเด็กที่สูญหายก็คือเราด้วยเป็นหนึ่งในเด็กที่สูญหายนั่นเองโธ่เอ๋ยกลายเป็นเด็กที่สูญหายซะแล้ว แล้วก็ต้องออกจากที่นี่นั่นเอง เพื่อที่จะไปสู่อิสรภาพอันแสนไกลโพ้น ไปตามท่อนี้กัน ชุบพังลงมาแล้ว ชุบตรงนี้เป็นหนามแหลมโอเค ได้อยู่ไม่ยากเท่าไหร่ ไปตามทางเรื่อยๆนะครับ แบบไม่รีบไม่ร้อนใจเย็นๆตึ๊บกดปุ๊บ ตัวนี้ก็เป็นหนามแหลมอีกแล้ว ระวังให้ดีล่วงได้นะล่วงได้นะล่วงได้นะ ระวังนะ ชุบ หยิบปัจแจตรงนี้มาแล้วก็พังเลยตูมทุบไปเลยทุบเลยโหตรงนี้ดูดิมีสปอนเซอร์เต็มไปหมด โอ้โหดู มีให้เติม Robux เต็มไปหมด มีกวางมีเอเลี่ยน มีลัทธิด้วยโหมีเด็กที่สูญหายทั้งหมดสี่คนด้วยนะเนี่ยโหมีนางฟ้าซะด้วยเป็นไง ของจริงมีรวมเราด้วยเป็นห้าคนละ เราเป็นเด็กที่สูญหายเหมือนกันนะครับ ดูกวางตัวนี้ จ้องตากันหน่อย กวางตัวนี้อ้าฉันจะกินแกกระจอกไม่จะกินแกให้ได้เลยนะ ไม่มีใครหนีออกจากที่นี่ได้ ใครที่หนีออกจากที่นี่ได้จะตูดเหม็น เฮ้ย ระวังให้ดีเราต้องหลบให้ได้นะครับ ระวังให้ดีเราต้องวิ่งหนีไปแล้ววิ่งแล้ว โอ้ยชึบไปแล้วจ้าไปแล้วจ้า โอ้มีคบเพลิงซะด้วย ใช่แล้วล่ะ มีเตาไฟน่ะ ใช่แล้วหล่นลงไปแล้ว โหดูอยู่ข้างใต้เราหรือเปล่า อยู่ข้างใต้ โดดไปครับ สวัสดีครับ มาอีกแล้วครับ ฉันจะกินแกกระจอกมาเลยฉันจะกินแก ไม่เดี๋ยวครับ กระโดดลงล่างครับ ผิดสูตรแล้วครับ มาแล้วครับ กระโดดลงครับ ของจริงครับ ฉันจะกินแก ฉันจะจับแกไปทำไก่อบฟาง โอ้ ระวังให้ดีนะครับ ต้องหลบ ระวังให้ดีวู้ฮู้ไม่ยากเท่าไหร่อันนี้ ไปละ ไปละ ไม่กลัวละ ไปดีกว่า นี่กวางหมูตัวเริ่มเทิมตาสีแดงด้วยเป็นไง ปากสีแดงด้วย กินเลือดนะเนี่ย กวางกินเลือดนะเนี่ยแบบนี้ น่าจะเป็นกวางกินเลือด เราหล่นลงมาในห้องน้ำ สวัสดีครับ เจอเด็กคนแรกแล้ว ชี้ที่ห้องน้ำห้องนี้เหรอ โอเค ขอบจุย ขอบจุยนะ ทีหลังไม่ต้อง ใช่แล้วล่ะเด็กน้อยสุดยอดไปเลย แน่นอนอยู่แล้วครับ ล้อเล่นนะเด้ ต่อไปเป็นอะไรนะ เป็นหุบเหว หุบเหว เป็นหุบเหวมีลาวาซะด้วยไง ชุบกระโดดไปก่อน ตามทางหล่อเท่ ชุบกระโดดตามบันได ชุบล่วงไหม บันไดพังด้วยเป็นไง แล้วกระโดดเร็วสุด ชุบบันไดพังแล้ว ไปกันต่อ ซูบข้างล่างนี้กระโดดข้ามได้ไหมอ่ะ อุ้ยกระโดดได้ แต่ถ้าล่วงลงไปก็เป็นหนามนะครับ ไม่เป็นไรนั่นเองใช่ไหมคุณผู้หญิง ใช่ละเด็กน้อย ฉันกำลังกินข้าวอยู่นะ เดี๋ยวว่าฉันจะมาเล่นใหม่ ลาก่อน สวัสดีครับ ฉันไปก่อนนะได้เลยลาก่อนนะสุดยอดเลยครับชุบแอบนี่ก่อน จังหวะแรกเราแอบก่อน ซุบไปแล้วอู้แล้วก็ไปตามทางกันเลยสิครับจังหวะนี้รออะไรอยู่ รออะไรอยู่เชียวชุบเข้าขวาทางนี้แล้วก็หลบลูกบอลสีขาวนะครับซุบนี่ไปแล้ว หลบอึ๊บอึ๊บกระโดดชึบไม่ไม่ยาก ไม่ยากเท่าไหร่ตรงนี้เป็นลัทธิกวางกวางเดินสี่ขาด้วยเป็นไงปกติจะเดินสองขารอบนี้เดินสี่ขาละ เดินสี่ขาละกด กดแล้วกดหรือยังกดหรือยังกดหรือยังกดยังยังยัง ยังไม่กดยังไม่กดยังไม่กดเราโดนกินแน่เราโดนกินแน่โดนกินแน่ ไล่ตามเราไม่เลิกดูแต่วิ่งช้านะครับขณะวิ่งสี่ขาแต่วิ่งช้ามากมีลัทธิด้วย ฉันจะกินแกฉันจะจับแกไปทำปลาทอดกรอบปลากระพงนึ่งมะนาว เฮ้ยโหดจริงปลากระพงนึ่งมะนาวซะด้วยไงใช่แล้วล่ะฉันจะจับแกไปทำหมูมะนาวอุ้ยหมูมะนาวด้วยอยากกินพอดีเลยหิวเอาเนื้อเราไปทำเหรอเราอร่อยมากนะบอกก่อนของจริงไปละ ชึบมาแล้วโดดขึ้นข้างบนชึบแบบนี้ ฮึบตรงนี้ให้เติม Robux โอเคซื้อ skin นะครับเป็น Robux ซื้อ skin นั่นเองตรงนี้เป็นที่ดึงขึ้นไปโอเคไม่ยาก ซึบดึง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 ค่อยๆดึงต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 ึงดึงดึงไปเรื่อยๆนะครับชึบ ขึ้นมาแล้วตรงนี้ก็เติม Robux หรือเปล่านะ เป็นลัทธิต้องเติมเก้าสิบเก้า Robux นะครับมีกวางด้วยมีเด็กที่สูญหายไปด้วยโอ้โห สุดยอดกินน้ำ energy ก่อนกินแล้วจะวิ่งไวนะครับไปกันเลยชึบมาแล้วโอ้โหเป็นหญ้าซะด้วยเป็นไง มีหญ้าซะด้วยนะโอ้สุดยอดมี ผิงไฟตรงนี้ได้ด้วยอ่ะโอ้โหเรานั่งตรงนี้ได้ไหมโหทำได้สวยมากเลยนะเนี่ยใช่แล้วล่ะฉันก็ว่ามันสวยนะสุดยอดไปเลยไปกันดีกว่าได้เลยครับไปตามทางกัน ชุบกระโดด ฮึบตัวนี้มีโอ้สุดยอดกระโดดตะแกรงตะแกรงมีตะแกรง ตะแกรงเหรอครับเฮ้ยเหมือนจะมีทางให้ไปตรงนู้นนะเนี่ยแต่เราไปไม่ได้แล้วเพราะว่าเราเลอแล้วนะครับเราเลยทำให้เราวิ่งช้าแล้วตอนนี้นี่เป็นห้องเก็บของพังห้องเก็บของไปแล้วก็หยิบบันไดมาซื้อไม่ยากเท่าไหร่อ่ะนี่สุดยอดนี่ไม่ยากไม่ยากตรงนี้เป็นห้องเยี่ยมญาติหรือเปล่านะเป็นคุกหรือเปล่าเป็นคุกหรือเป็นแคมป์กันแน่นะเนี่ยแปลกๆละแปลกๆละ ไปกันต่อซื้อปู ชึบล่วงมาแล้วตรงนี้เป็นลมเป่าลมแรงซะด้วย ลมแรงซะด้วยไงไปแล้ว ฮึบฮึบฮึบ ไปแล้วไปแล้วไปแล้วชื วิ่งมาตามทางอุ้ยตรงนี้เป็นหลามแหลมโอ้โหหนามแหลมเต็มไปหมดเลยน่ากลัวจริงๆดูดิมีแต่หนามแหลมอันเบิ่มเทิมเลยอะถ้าโดนไปคงตูดตูดเป็นแผลแน่นอน ใช่แล้วล่ะตูดตรงเป็นแผลแล้วก็น่ากลัวมากเลยล่ะเวอะวะเนี่ยใช่แล้วครับแล้วก็มีนี่ด้วยปิดวาล์วตรงนี้นะครับสามจุดไปกันมาเริ่มปิดวาล์วกันซุปมาแล้วหนึ่งจุด สองจุดชึบอุ้ยรอดรอดเสียวนิดนึงนะครับเพราะทางมันเล็กนิดเดียวเองวิ่งแล้วมันหวาดเสียวนิดนึง สุดจุดสุดท้ายแล้วเรียบร้อยไปตามทางสุดยอดไปเลย ไปตามทางแล้ว ไม่ยากเท่าไหร่แล้วใช่ไหมล่ะเนี่ยพอเล่นมาถึงตรงนี้แล้วก็คงไม่ยากเท่าไหร่ละ พอเดี๋ยวจะไปถึงฝั่งฝันแล้วใกล้แล้วถึงจุดจบแล้วเราอยู่ท่ามกลางหมู่ดวงดาวแล้วนะครับตอนนี้ ซุปไปแล้วกระโดดชึบชึบ โอ้ยได้อยู่ตัวนี้เป็นโอ้ตัวนี้มันกว้างขึ้นโอเคสุดยอด ไปกันต่อซึบ ตัวนี้เป็นลมเป่าได้เลยกระโดดจู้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 อูนชูกระโดดหมุนตัววู้ฮู้วู้ฮู้ หมุนตัวด้วยเป็นไงเป็นไงของจริงครับของจริงครับเซียนเซียนจริงกระโดดชึบ ตรงนี้เหมือนจะเป็นลมเป่าบางอย่างนะเนี่ย แล้วก็ลอยตัวขึ้นไปเข้าปล่องควันนั่นเอง สืบล่วงลงมาแล้วเป็นปล่องควันที่แสนงดงามจริงๆเลย ซึบตรงนี้ให้เติม Robux ดูเต็มไปหมด มีเด็กที่สูญหายมีลัทธิมีนางฟ้าด้วย มีเจ้าชายมีเอเลี่ยนแล้วก็มีกวางเราต้องยิงกับกวางบอสแลมละกวางตัวนี้ชื่อแลมเหรอเนี่ยโถเอ๋ยวิ่งไวซะด้วย แต่วิ่งไม่ทันเรานะครับเราวิ่งเร็วกว่าเยอะเลย บาซูก้า food อาหารนั่นเอง เป็นบาซูก้า food ชึบยิงเอากล้วยไปกินเอาเงาะลำไยไปกินนะจ๊ะเอาทุเรียนไปกินด้วยของแพงเลยเป็นไงเอาสับปะรดนี่เอากินเอามะเขือเทศยิงไปเลยตูมตูมโอ้โหดูท่าเดินอย่างเท่ ยิง กล้องวงจรปิดตรงนี้บอกบอสแกด้วยว่าเดี๋ยวเจอกันแน่แน่นอนอยู่แล้วเจอกันแน่นอนต้องมาลุยกันได้ให้ได้นะ ได้เลยครับไปชึบกลิ้งลงมาแล้วตรงนี้กลิ้งรัวๆฟุบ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 วู้ฮู้บังคับไม่ได้นะครับแต่ว่าก็กลิ้งได้อยู่ครับน้ำอะไรบางอย่างนะครับน่าจะเป็นน้ำเน่าเสียแน่นอนเลยอะน้ำซุปน่ะเอาไว้ต้มแกกินน่ะโอ้โหน่ากลัวจริงจะกินเราซะด้วยเนื้อเรานี่หวานหอมด้วยนะบอกก่อน และตรงนี้เป็นเลเซอร์เราต้องใช้ Mission Impossible ภารกิจที่เป็นไปไม่ได้เราหมุนตัวหลบเลเซอร์เลยชึบ เอ้ยอุ้ยโดนว่ะ โหแล้วโชว์เซียนไปหน่อย โชว์เซียนไปหน่อยเป็นไงมาใหม่มาใหม่ขอโชว์เซียนอีกรอบเมื่อกี้ผิดสูตรเมื่อกี้ผิดสูตรขอโชว์เซียนอีกรอบชึบหมุนตัวครับ เป็นไงครับเป็นไงครับหมุนตัวครับเอ้ยชึบเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยไม่ยากแล้วไม่ยากแล้วหมุนตัววู้ฮู้ สุดยอดเป็นไงหมุนตัวเลยไม่ยากเท่าไหร่ตัวนี้ก็เติม Robux โอเค ตัวนี้เหมือนจะเป็นห้องอะไรนะมาสำรวจกันก่อนดีกว่า ตัวนี้เหมือนจะเป็นทางออกแล้วเฮ้ยทางออกแล้วสุดยอด ใช้แผ่นเหล็กเพื่อข้ามไปเขาบอกมาอย่างนั้นเขาเขียนไว้ตรงนู้นนะครับ ได้เลยเราจะเอาแผ่นเหล็กมาแล้วก็หยิบมาวางไว้ แล้วก็จะข้ามไปให้ได้นั่นเองแต่แผ่นเหล็กหายไป อ๋อต้องกดตรงนี้ก่อนเหรอ ชึบ แผ่นเหล็กอยู่ไหน แผ่นเหล็กอยู่ไหนครับแผ่นเหล็ก แผ่นเหล็กหายไป มันหายไปทุกคน มันหายไป แผ่นเหล็ก สุดท้ายเราก็หนีออกจากคุกแห่งนี้ไม่ได้เราต้องอยู่ที่นี่ไปตลอดกาลทุกคนโอเคนะครับทุกคนใครที่ดูถึงตรงนี้แล้วชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนสำหรับวันนี้อย่าลืมเข้าวัดทำบุญและเป็นเด็กดีนะครับแล้วเจอกันครับบ๊ายบาย เออเราต้องติดอยู่ที่นี่ไปตลอดกาลซะแล้วสิแย่แล้วอ่ะ